เมื่อกี้ไปในบ้านมาพี่น้อง พิจารณาซอยเนี่ยพี่น้องว่าข้อยได้ไผ่อิหยังมาพี่น้อง นี่ลำของเพิ่นพี่น้อง พี่น้องว่าไผ่อิหยังเนี่ย ข้อยว่าไผ่สังไพร ไผ่เลี้ยงเพิ่นว่า เพิ่นมาเพิ่นว่าเป็นไผ่เลี้ยง แต่ว่าพี่น้องข้อยเพิ่นว่ามันบ่แม่น เพิ่นว่าเป็นไผ่คล้ายๆ กิมซุงนั่นนะ เป็นพันธุ์แบบเดียวกันเพิ่นว่า ข้อยก็เลยอยากถามพี่น้องว่าไผ่แนวนี้พี่น้องเคยเห็นบ่ นี่นะครับ ข้อยบ่มีความรู้เรื่องกับไผ่ แต่ว่าข้อยเป็นคนมักปลูกเบิ่งนี่ อยู่ข้างบ้านข้างสวนข้างเฮือนข้อยนี่ <laughs> มีแต่ต้นไม้เต็มอยู่หลายๆ อย่าง โดยเฉพาะกล้วยนะข้อยแฮงมักแฮง ข้อยก็เลยสิเอามาให้พี่น้องเบิ่งว่านี่คือไผ่อะไรนะครับ ฝากถามเกษตรเนี่ยเด้อ <laughs> ว่าเป็นไผ่อีหยังนะครับ ข้อยเห็นว่า เพิ่นว่าผู้เพิ่นเอามาเพิ่นว่าไผ่เลี้ยง บางคนเพิ่นก็ว่าบ่แม่นว่าซั่นว่า ดูใบของเขาพี่น้อง นี่จังซี่นี่นะครับ เป็นไผ่หยัง บอกแน่ ให้มีความรู้แน่ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปปลูกกันพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาไปปลูกนะครับ เอาไหนมาปลูกแน่นอน ลงดินแน่นอน ฝากถามพี่ๆ น้องๆ เด้อว่าเป็นไผ่อหยังแนวนี่